เมื่อมาวัดสว่างอารมณ์แล้วสิ่งหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้ต้องมีเรื่องราวของวัตถุมงคลของขลังที่จะนำกลับไปใช้เอานี่ก่อนเพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกับที่ท่านอาจารย์ฤาษีเนรท่านมาร่วมบุญไป
ครับผม ใช่ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้จะเป็นพิมพ์เม็ดแตง
พิมพ์เม็ดแตง
พิมพ์เตารีด
พิมพ์เตารีด
พิมพ์พระรอด
ครับ
จะมีคำว่าลายเซ็นของเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยหลวงปู่ทวด
ครับ
มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็พิธีต่างๆโดยเฉพาะ
ครับ อืม ครับ
ทางวัดนี่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัย
ฮะ โอ้สาธุนะ
ได้ เมตตาประทานลายเซ็น
ครับ
อันนี้ก็คือกดพิมพ์นำเลิก
อ๋อกดพิมพ์นำเลิก
เมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคม
เวลานำเลิกเขาจะทองคำปิดใช่ไหม
ใช่ คือพระเกจิต่างๆโดยเฉพาะ
อืม ครับ อื
เริ่มปฐมฤกษ์เลย
มครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยมากดพิมพ์วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันเกิดหลวงพ่อแป๊ะด้วย birthday ก็จะมีเกจิอาจารย์
ครับ
ที่รักเคารพอย่างเช่นเจ้าคุณอ่างวัดใจสว่างอารมณ์นี่ท่านก็เมตตามา
ครับ ฮะ อืมครับ
เจ้าคุณเนรวัดทุ่งเศรษฐีพระรามสอง
ครับ
เจ้าคุณชำนาญวัดชิน
ครับ
นะหลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
อ่า ครับ
แล้วก็มีอีกหลายรูปเกจิอาจารย์วันนั้นก็มาท่านก็เมตตามากดพิมพ์มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอาทิเช่นนะดินกากยายักษ์
มากด ครับ
ผงกระดาตาเดียว
อืม
แร่เพชรหน้าทั่งแร่บางไผ่
อืม อืมอืม
หรือผลพุทธคุณต่างๆ
ครับ
ที่ หลวงพ่อสมเด็จเนี่ยมอบให้หลวงพ่อแป๊ะเพื่อมาสร้างรุ่นนี้ตามวงการเนี่ยถือว่าล้วนแต่
นะ รวมไว้ในนี้
หายาก
สิ่งนี้จะต้องพลาดไม่ได้เพราะว่าเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติอ่ะ
ครับถั่วลิสงเรานี่เนี่ยแต่หนึ่งฝักมีห้าข้อ
อืม
นี่ถือว่าเป็นของหายาก
อืม
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า
อืมอืม
แล้วก็นักเสี่ยงโชค นี่ก็จะนิยมกัน
อืม
พกพาไว้
สาย สายเสี่ยงดวงเรื่องราวโชคลาภนะ
สายเสี่ยงดวง น่า เพราะว่าคนจีน หรือคนต่างชาติเนี่ยก็ชอบเพราะว่าเป็นของ
อืม
ที่เราพิสูจน์ได้หนึ่งฝักมีห้าข้อก็เรียกว่ามีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอันนี้ก็ตะกรุดยันกรอบเพชร
อืม อ๋อ นี่
นะยันกรอบเพชรก็มีให้บูชานะมาบูชาได้ที่ด้วยหมดสลา
อืมอืม
บางคนบางท่านก็เจอหลวงพ่อแป๊ะท่านก็เมตตานะมอบให้เป็นที่ระลึก
อืม ฝากเรียนเชิญแล้วกันพี่น้องสายบุญสายมูนะสว่างอารมณ์เมื่อมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลากหลายและอยากจะมีติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเอานำไปใช้เนี่ยรับรองได้ว่าพุทธคุณนี่แน่นๆมวลสารแน่นๆนะครับเอามาได้บนศาลาใหญ่นะครับหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์แคแถวจังหวัดนครปฐมครับ
ครับผม ครับผม